สวัสดีครับหมอพีทนะครับ เป็นหมอ อยู่ห้องฉุกเฉินครับผมอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลวัฒนแพทย์นะครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยกระแสที่มาแรงที่สุดในประเทศไทยของเราตอนนี้ก็คือเซิร์ฟสเก็ต กีฬา extreme อย่างหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟสเก็ต skateboard longboard อะไรก็ตามที่มันเป็นสเก็ตเนี่ยย่อมจัดว่าเป็นกีฬา extreme กีฬา extreme เนี่ยย่อมมาคู่กับอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยวิธีการเล่นให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ safety ที่มีมาตรฐาน มีหมวกที่มีสายรัดคาง มีสนับข้อศอก สนับข้อมือ แล้วก็มีสนับเข่าด้วยสำหรับมือใหม่เนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้บ่อยเนื่องจากว่าการเล่นที่ไม่ชำนาญหรือว่าการที่ยังไม่ชินกับอุปกรณ์ควรจะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะมีคนช่วยฝึกสอนช่วยประคองด้วย สิ่งที่ไม่ควรทำเลยเวลาเล่นสเก็ตเนี่ยก็คือห้ามไปเกาะแกะเกาะเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์จักรยานให้คนอื่นลากอย่างนี้ครับคือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำในเด็กนะครับในการเล่นสเก็ตเนี่ยคือเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีเนี่ยก็คือจะยังไม่แนะนำให้เล่นเนาะส่วนช่วงอายุ 5-10 ปีเนี่ยควรจะเล่นได้แต่ โดยมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำหรือคอยดูแลอยู่ครับผมอุบัติเหตุที่เจอได้บ่อยสำหรับคนที่เล่นสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตนะครับก็คือ อุบัติเหตุจากการหกล้มในช่วงที่เราเป็นมือใหม่เนี่ยบางครั้งเนี่ยจังหวะที่เราขึ้นบอร์ดเนี่ย มีการไถลใช่ไหมครับเราก็จะมีการหกเขมรหงายหลังหรือทรงตัวไม่อยู่ศีรษะกระแทกบาดเจ็บเช่นข้อศอกนะข้อศอกกระแทกพื้นข้อศอกแตก เวลาล้มหน้าขมำมือค้ำพื้นสำหรับเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยที่เป็นกระแสนิยมอยู่ตอนนี้เนี่ยเล่นได้แต่ควรเล่นอย่างระมัดระวังเล่นด้วยความรอบคอบอุปกรณ์ safety ยังไงก็ต้องใส่เนาะถึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่หล่อไม่เท่ ป้องกันไว้ดีกว่าครับผมดีกว่ามารักษาทีหลัง กีฬาขึ้นชื่อว่ากีฬา extreme เนี่ยย่อมมีบาดแผลเนาะแต่ถ้าอยากมีคนดูแลให้มาวัฒนแพทย์นะครับ ขอดูโพยก่อนขอดูโพยก่อนขอดูโพยก่อน สวัสดีครับ นึก